เรามาพูดคุยถึงความห่างชั้นของคนระดับ 5 จักรพรรดิในเรื่องวันพีชที่แบบว่าเอามาเทียบนะครับกับเหล่าโจรสลัดยุคใหม่อย่างนี้มือขวาของจักรพรรดิเอ่ยนะครับหรือว่าพลเรือเอกของกองทัพเรือว่ามันมีความห่างชั้นมากแค่ไหนนะครับบอกเลยเลยครับว่าเกินกว่า 1 เท่าตัวแน่นอน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นหากใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่ 1 ยันตอนที่ 1000 ก็จะทราบแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันจะมีขั้วอำนาจต่างๆ มากมายเลย ที่กำลังคานอำนาจกันอยู่นะครับอย่างในยุคแรกๆที่พวกเรานั้นรู้กันเลยแหละครับก็คือมันมีการบอกไว้อยู่แล้วว่าขั้วอำนาจนั้นมันจะมีทั้งหมด 3 ขั้วอำนาจด้วยกันก็คือทางด้าน7เทพโจรสลัดทหารเรือแล้วก็ทางด้านของ4จักรพรรดิซึ่ง3ขั้วอำนาจนี้ก็จะทำการคานอำนาจกันอยู่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่มีการยกเลิกระบบ7เทพโจรสลัดไป จึงทำให้ขั้วอำนาจของโลกในตอนนี้นะครับมันก็เลยเหลือเพียงแค่2ขั้วอำนาจเท่านั้นนะครับแล้วก็ดูทีท่าแล้วนะครับไอ้ขั้วอำนาจที่ผมจะพูดในคลิปนี้อย่าง5จักรพรรดิในเรื่องวันพีชในตอนนี้นะครับดันกลายเป็นขั้วอำนาจนะครับที่มันยิ่งใหญ่สุดๆแล้วนะครับในโลกวันพีชในขณะนี้เลยนะครับไอ้นี่ผมรวมทางด้านของลูฟี่เข้าไปด้วยเลยแล้วกันเนาะคือก่อนหน้านี้นะครับหากย้อนกลับไปสัก1เดือนหรือ2เดือนที่แล้วนะครับที่ยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทางด้านของลูฟี่ของเรานั้น สามารถต่อกรนะครับกับไคโดได้ขนาดนี้ก็คงจะไม่ใส่มาเนาะแต่เนื่องจากว่านะครับปัจจุบันนี้ลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว ที่มันเหนือไปกว่าโจรสลัดทั่วไปนะครับเพราะอาจจะนับว่านะครับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชทั้ง 5 คนในตอนนี้เนี่ยถามว่าใครเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 หรือเบอร์ 4 เนี่ยมันก็แน่นอนแหละครับว่าไอ้4จักรพรรดิก่อนหน้านี้มันก็กินรวบกันไปหมดเลย แต่ถ้าพูดถึงว่านะครับใครเป็นเบอร์ 5 ขณะนี้นะครับรุ่นประหยัดไฟสุดๆเลยเนี่ยไม่เกี่ยวก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของลูฟี่นะครับโดยในคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความห่างชั้นแบบสุดๆเลยนะครับของคนระดับจักรพรรดินะครับที่เวลามาต่อกรนะครับคนระดับมือขวาจักรพรรดินะครับหรือคนระดับพลเรือเอกเลยเนี่ยเรียกได้ว่านะครับความห่างชั้นนะครับแกปตรงนี้มันห่างแบบสุดๆเลย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับกด See First เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆได้จะไม่พลาดความมันความสนุกเหล่านี้ และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้แบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นนะครับคือถ้าหากว่าเรามองโดยผิวเผินแล้วเนี่ยพวกเราก็น่าจะคิดว่าเอ้ยทางด้านของกองทัพเรือพลเรือเอกนะครับอะไรพวกนี้เนี่ยก็คงจะแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับคงจะไม่ห่างชั้นคนระดับ4จักรพรรดิหรือ5จักรพรรดิในเรื่องวันพีชสักเท่าไหร่แต่ผลปรากฏว่าเมื่อมีการเทียบพลังกันแล้วนะครับหรือคำพูดจาในเรื่องนะครับการเปรียบเทียบว่าคนนู้นเก่งคนนู้นไม่เก่งเลยเนี่ยจะเห็นว่านะครับคนระดับ5จักรพรรดินั้นนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นปีศาจที่ทางด้านของทหารเรือนะครับหรือว่าคนที่เป็นมือขวาของจักรพรรดินั้นก็ยากในการที่จะต่อกรด้วยโดยคลิปวันนี้นะครับเราจะยกหลายตัวอย่างเลยนะครับให้ทุกคนนั้นเข้าใจแบบง่ายๆที่สุดเลยนะครับแบบว่าบางทีมันก็งงไงถ้าแบบว่าไอ้นู่นมีพลังอย่างนู้นอย่างนี้ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับการต่อสู้ในเรื่องเนี่ยครับยังไงก็ไม่งงแน่นอน อย่างการเปรียบเทียบแรกเลยนะครับทางด้านของคนระดับมือขวากับคนระดับจักรพรรดินั้นความห่างชั้นมันต่างกันมากแค่ไหน ซึ่งหากเรานะครับลองมองแบบเผลอๆนะครับแล้วก็คงจะคิดว่าเฮ้ยคนที่เป็นระดับจักรพรรดิมันต้องเก่งกว่าระดับมือขวาอยู่แล้วแต่ความห่างชั้นนั้นมันคงไม่ได้มากนะครับจนมากโขเลยแต่เมื่อเราเห็นนะครับการต่อกรกันนะครับระหว่างบิ๊กมัมกับทางด้านของมัลโก้ทั้งที่มัลโก้นั้นนะครับเป็นคนระดับมือขวาที่แบบว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยนะก็คือตัวท็อปเลยแหละเป็นคนถึงขนาดที่ว่านะครับทางด้านหน้าผู้เฒ่าโกโรเซพูดเลยแหละครับว่าทางด้านของมัลโก้นั้นมีสิทธิ์เลยนะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิคนใหม่นะครับแทนที่ของหนวดขาวเลยอีกทั้งทางด้านของมัลโก้ของเรานั้นยังมีพลังผลปีศาจสุด OP นะครับอย่างผลฟินิกซ์ของเขานะครับที่สามารถรักษานะครับอาการบาดเจ็บของตนเองได้นะครับแถมยังมีพลังในการเกิดขึ้นมาใหม่อีกจึงทำให้นะครับเป็นศัตรูคนหนึ่งที่มันแข็งแกร่งสุดๆเลยแต่เมื่อต้องมาต่อกรนะครับคนอย่างบิ๊กมัมแล้วก็นะครับเห็นได้เลยเลยครับว่ามัลโก้ที่มันแข็งแกร่งขนาดนั้นยังไม่สามารถนะครับหลบการโจมตีของบิ๊กมัมได้เลยซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่แสดงได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าความปีศาจสุดๆนะครับของคนระดับ5จักรพรรดินั้นมันไม่ธรรมดาจริงๆขนาดมัลโก้ของเรานะครับที่ว่าเจ๋งๆแน่ๆนะครับสามารถต่อกรกับคิงกับควีนได้อย่างสบายมือนะครับเมื่อต้องมาเจอกับคนระดับบิ๊กมัมแล้วก็นะครับมันก็ดูได้เลยแหละครับว่ามันมีความห่างชั้นแบบสุดๆหรือในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดนะครับที่ทางด้านของผมแดงแชงคูสของเรานะครับชายหนุ่มผู้รักอิสระแบบสุดๆเลยนะครับสามารถมาหยุดสงครามมารีนฟอร์ดได้สงครามนะครับที่เกิดความบ้าคลั่งแบบสุดๆเลยทั้งที่นะครับมาเป็นแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ยกกำลังพลมาเยอะอะไรมากมายเลยแต่สามารถนะครับสร้างความยำเกรงนะครับให้กับคนนะครับอย่างทางด้านทหารเรือได้แบบสุดๆเลยแถมมีอำนาจนะครับในการที่จะบอกนะครับว่าถ้าใครนั้นคิดว่าตัวเองนั้นยังอาละวาดไม่พอก็มาต่อกรกับเขาได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านทหารเรือเอยนะครับหรือทางด้านของหนวดดำในตอนนั้นเนี่ยที่ยังไม่ได้เป็นนะครับ4จักรพรรดิก็รู้ดีแหละครับว่าการจะต่อกรคนระดับแชงคูดนั้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วเพราะมันมีความห่างชั้นนะครับค่อนข้างสูงเลยการจะต่อสู้อะไรตอนนี้เนี่ยคงจะเป็นเรื่องนะครับที่มันโง่มากๆเลยแหละครับหรืออย่างทางด้านของหนวดขาวนั้นนะครับที่เขานั้นก็คือป่วยแบบสุดๆเลยนะคือป่วยถึงขนาดที่ว่านะครับไม่สามารถใช้ฮาคีนะครับได้แบบเต็มที่แล้วนะครับต้องพึ่งกับพลังผลปีศาจอย่างเดียวอีกทั้งยังมีความชราของตนเองนะครับในการมาครอบงำร่างกายตัวเองด้วยนะครับจึงทำให้นะครับหนวดขาวจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่า 100% จากการต่อสู้เผลอๆนะครับยังไม่ถึง 50% นะครับที่ตัวเองมีเลยด้วยซ้ำแต่หนวดขาวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับสามารถหยุดการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนระดับพลเรือเอกถึง3คนในการรุมเข้ามาได้นะครับก็คือสามารถต้านได้ไหวขนาดนั้นเป็นอะไรที่มันสุดยอดอยู่แล้วหรืออีกหนึ่งเคสนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเคสที่พวกเรานะครับต่างอึ้งสุดๆเลยนะครับทางด้านของลูฟี่ของเราที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิคนที่5ได้นะครับหลังจากที่เขานั้นสามารถนะครับไปสร้างความปั่นป่วนในอาณาจักรของบิ๊กมัมนะครับแล้วก็สามารถชนะทางด้านของคาตาคุริได้ซึ่งโอเคแหละการชนะครั้งนั้นของเขานะครับเราจะเรียกได้ว่าการชนะแบบขาดไปเลยไหมก็ไม่ได้ขาดอะไรหรอกเรียกได้ว่าฝีมืออยู่ในระดับที่มันสูสีกับคาตาคุริละกันเมื่อทางด้านลูฟี่ของเรานั้นนะครับต้องมาต่อกรกับคนระดับ4จักรพรรดิที่แท้ทรูเนี่ยอย่างทางด้านลุงมังกรขี้เมาอย่างไคโดนั่นเองลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็ถูกฟาดเปรี้ยงไปนะครับเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวเท่านั้น อีกทั้งนะครับเศษซูเปอร์โนวาในรุ่นของเขานะครับแต่ละคนนั้นก็แตกกระเซ็นไปนะครับด้วยฤทธิ์นะครับของเหล่าบรรดา4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลูฟี่ของเรานะครับที่หมอบแต่ตุ๋ยไปให้กับไคโดหรือจะเป็นคนอื่นนะครับที่จะต้องยอมสวามิภักดิ์นะครับให้กับกลุ่มโจรสลัดต่างๆนะครับของเหล่าบรรดา4จักรพรรดิหรืออย่างทางด้านเฮียคิดของเรานะครับยังถูกคนนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นทำการตัดแขนไปอีกจึงทำให้เราได้รู้เลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าจะมีดาวรุ่งหน้าใหม่ขึ้นมานะครับก็ยังห่างชั้นนะครับกับคนระดับ4จักรพรรดิมากมายเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีเลยครับในคลิปนี้จะเห็นว่าผมจะพูดว่าไอ้ลูฟี่เนี่ยมันห่างกับไคโดหรือบิ๊กมัมมากๆเลยแต่ตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงความสามารถของลูฟี่นะมันก็อัปเกรดขึ้นมานะครับแบบเยอะสุดๆเลยจนเรียกได้ว่านะครับก้าวขึ้นมานะครับอยู่ในระดับที่แบบถ้าพูดถึงว่าเป็น5จักรพรรดิเต็มตัวหรือยังจากความสามารถของเขาก็คงจะเป็น5จักรพรรดินะครับในระดับ 4.8 หรือ 4.9 แล้วแหละขาดอีกเพียงแค่ 0.1 เท่านั้นในการที่เขานะครับจะเป็นจักรพรรดิคนที่5แบบเต็มตัวหลังจากที่เขานะครับสามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงสูงของตนเองได้นะครับและตอนนี้จะเห็นได้เลยเลยครับว่าเขาสามารถต่อกรกับคนระดับ4จักรพรรดิได้นะครับแบบสูสีเลยก็คือทางด้านของไคโดและก็บิ๊กมัมคือโอเคแหละตอนนี้นะครับมันก็ยังอยู่ในสภาพนะครับที่จะต้องปรับสภาวะของตนเองอยู่หมายถึงว่านะครับปรับเรื่องแบบว่าตัวเองนั้นจะต้องใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงๆเนี่ยให้มันเคยชินเสียก่อนนะครับแต่ถือได้ว่าลูฟี่ของเรานั้นก็เป็นคนหนึ่งที่มีความห่างชั้นนะครับกับคนอื่นๆไปมากโขเลยล่ะเนื่องจากว่านะครับหากเราไปเทียบกันเลยเนี่ยอย่าง11ซูเปอร์โนวาคนอื่นอย่างทางด้านของลอกับคิดนั้นก็ยังไม่สามารถใช้ฮาคิเกราะนะครับที่แบบว่าขั้นสูงถึงขนาดลูฟี่ได้คือสามารถสร้างอาการบาดเจ็บนะครับเท่ากับที่ลูฟี่ทำให้กับไคโดได้เลยเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าความห่างชั้นนะครับของคนระดับ5จักรพรรดิกับคนธรรมดานั้นมันจะห่างแบบสุดๆหรืออย่างสุดยอดปีศาจในเรื่องนะครับอย่างทางด้านหนวดดำนั้นที่มีพลังผลปีศาจถึง2ผลด้วยกันในตัวจะเห็นได้เลยแหละครับว่าหนวดดำก็เป็นอีกหนึ่งกรณี study เลยแหละครับว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาคือขณะที่นะครับคนระดับอดีตพลเรือเอกของกองทัพเรืออย่างอาโอคิยิหรือว่าคุซันนี่แหละชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยยังจะต้องมาสวามิภักดิ์นะครับในการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำด้วยเช่นกันซึ่งเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าหนวดดำนี้มันเก่งแบบสุดๆซึ่งหลายคนจะบอกเฮ้ยทางด้านของคุซันนั้นมันไม่ได้แพ้ทางด้านของหนวดดำหรอกแค่แบบว่ามาสวามิภักดิ์เฉยๆถ้าหากเราพูดตามหลักจริงๆแล้วนะครับหนวดดำในตอนนี้เนี่ยควรจะแข็งแกร่งกว่าทางด้านของคุซันแน่นอนเพราะคนระดับพลเรือเอกนั้นนะครับมันจะต้องมีความห่างชั้นกับคนระดับ4จักรพรรดิโขเลยหรือก่อนหน้านี้นะครับที่พวกเรานั้นต่างอวยนักอวยหนานะครับกับคนระดับ7เทพโจรสลัดนั้นน่ะจะเห็นได้เลยแหละครับว่า7เทพโจรสลัดนั้นอย่างเกโคโมเรียหรือทางด้านโดฟลามิงโกนั้นนะครับต้องมาพบเจอนะครับหรือว่าจะต้องมีอะไรนี่แหละที่มันเกี่ยวข้องกับคนระดับ4จักรพรรดิ5จักรพรรดินะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องกลัวมากโขเลยแหละเป็นเพราะว่านะครับมันจะมีความห่างชั้นกันแบบสูงเลยนะครับคือมาต่อกรยังไงเนี่ยก็ต้องแพ้อย่างแน่นอนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเคสที่ผมยกตัวอย่างมาแต่ละเคสเลยแหละครับว่าความห่างชั้นนะครับคนระดับ5จักรพรรดิในเรื่องวันพีชนั้นกับบุคคลธรรมดาในเรื่องนั้นนะครับมันเป็นความห่างชั้นแบบสุดๆเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบว่าถ้าพวกเราคิดเนี่ยคงคิดว่าห่างชั้นก็คงห่างแบบนิดเดียวมั้งแบบ1ช่วงตัวแต่หากดูจริงๆแล้วนะครับอย่างคนที่เป็น4จักรพรรดิแบบยุคก่อนหน้าเนี่ยอย่างพวกไคโดบิ๊กมัมหนวดขาวหนวดดำอะไรก็แล้วแต่แชงคูอะไรพวกเนี่ยจะมีความห่างชั้นนะครับกับคนระดับที่แบบว่าเป็นมือขวา หรือเป็นคนระดับนะครับพลเรือเอกของกองทัพเรือแบบสุดๆเลยหรืออย่างลูฟี่นั้นก็กำลังก้าวขึ้นมานะครับที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งปีศาจหนึ่งคนนะครับที่จะห่างชั้นกับคนอื่นมากๆด้วยเช่นกันซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอนะครับถึงความโหดนะครับของคนระดับ5จักรพรรดิในเรื่องวันพีชว่ามีความห่างชั้นนะครับคนปกติมากมายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับคิดว่า5จักรพรรดิพวกนี้นั้นนะครับมีความห่างชั้นกับคนระดับมือขวาพลเรือเอกจอมพลเรือนะครับในเรื่องวันพีชนะครับเหมือนที่ผมพูดบ้างหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ว่าเฮ้ยคิดไปเองแหละไอ้พวกเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรหรอกหากแบบว่าคนอื่นนั้นมาต่อกรแบบสู้เอาจริงก็คงจะสู้ได้ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับและเหมือนเดิมหากใครได้ชอบคลิปนี้นะครับคลิปแนวเล่าอย่างเงี้ยครับว่าเล่าแบบเรื่องราวต่างๆของวันพีชหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอยากจะรับชมเรื่องอะไรก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือว่าคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าอยากรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งล่ะ